อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของวันพฤหัสบปปดีที่18เมษายน2567นะคะอันนี้เป็นมะม่วงซอกอนานยามค่ำคืนจ้าตอนนี้กำลังออกเป็นซ่อนะคะบอกเลยว่ามะม่วงถั่นจิ้มอร่อยมากขอคอนเฟิร์มจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศสวนในค่ำคืนนะคะอันนี้ก็จะพาชมสอนยมามค่ำคืนไปกับน้องฝนจ้าชอบก,ก็ดกดไลค์ไม่อย่าพลาดก็กดติดตามนะคะอันนี้เป็นมุมดอกไม้นะคะอันนี้เป็นต้นเพคินโหนูจ้าเพคินหนือะพริกแดงเจา้า อันนี้เป็นมุมต้นไม้จ้านี่นะจ๊ะนี่คือมุมต้นไม้นะจ๊ะรดน้ําไปเมื่อตอนเย็นนะจ๊ะเห็นไหมปโป่งโล่งร่มรื่นสัมเย็นเซื่นสมในตัวของต้นไม้จ้าอันนั้นเป็นไฟสป,ปอร์ตไลท์สุดยอดมากสามารถมาเดินเที่ยวยามค่ำคืนได้ จด้ได้ว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดขนาดหนักเลยจ้ะไอเนี่ยเป็นจะบอกนะให้นะอันนี้เป็นใบกระเพราจ้ะใบกระเพราหรือใบหหระพาน,นั่นเองจ้ะ,อ,นนอ,อ,จะอันนี้เป็นต้นมาริวันหรือมาริซอนจ้ะอันนี้เป็นต้นลำไยจ้ะนี่ไงจ้ะต้นลำไยค่ะน,นี่ก็จะพานมบรรยากาศรอบๆใบพร้อมกันเลยนะคะ อากาศในบ้านจ้ะเข้าคืนต้นแมนเฟฟินจ้ะก็จะเป็นต้นทองอะไรจ้ะหรือเก้าทองอะไรนั่นเองจ้ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าถามหรือไฟสามประพรมนั่นเองคะ่ะ I'm